สีนี้ดีกว่า
เดี๋ยวแม่ให้น้องหยิบใส่นะ เอาออกก่อน เอาออกมาหมดก่อนอึ๊บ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  อึ๊บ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  แล้วแม่ถามนะคะ
ก็ได้
What color is blue? Is a blue. โอเค อ่ะ Check color blue two two ใช้สองมือเลย two โอเค good one color red. โอเค very good. And three yellow.
ไม่เป็นเหรออันนี้ก่อน
อ่ะโอเค three red.
ชีวิต
นับด้วย
1 2
อ๋อโอเค
3
ครบแล้ว
ต้องนะคะ
Finish. โอเค Blue two blue two blue โอเค
ปีปู
โอเค Two two
ปู
<laughs> ไม่ take two blue two โอเค and one brown.
บ้านเบา
One brown. โอเค And
อันนี้ก่อน
three brown.
ดีกว่า
Three brown.
นี้
อ่ะฮะ
ยังไม่ก็ดี
โอเค โอเค
โอเค
ครบแล้วเหรอ
ก็แล้ว
โอเค very good. เอาก่อนนะเอาก่อนนะเอาก่อนนะ โอเคเอาช่วยเอาออกช่วยออกแม่จะสั่งสองครั้งนะทีนี้นะ One blue and two red. One blue and two red. โอ้ ทำไมเก่งแบบนี้อ่ะ โอเคทำไมเก่งแบบนี้อ่ะ
แพ้แพ้แพ้
โอเคเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จะหมดจะหมด
ดูซิจะได้กี่ตัวอ่ะได้กี่อันนะ One green, one green, two red.
เวท
โอเค very good. And one yellow and three blue.
ไม่ เอ็นพี แล้วก็ปูวัน
โอเค One blue and three yellow.
ไม่ เอ็น พี
Yellow three and one blue.
วันปู
ครบแล้วเหรอ
กับแล้ว
แล้ว one blue อยู่ไหน
วันอยู่นี่
เอ๊ะเอาให้ครบเลย โอเค เก่งมาก เดี๋ยวเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ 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 เอาใหม่นะถอดมา ถอดมา Three green and three blue
ปีบู ปีบูก่อน
อือฮึ เออเสร็จแล้วเหรอ
ติดแมว
ถูกใช่ไหม
ดู
ถูกใช่ไหมถูกใช่ไหม
ดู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 
โอเค โอเค